อ่ะมา ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Changwat Charoensuk นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการ แสดงวิธีการทดสอบ หาความสามารถรับแรงบิดของวัสดุชนิดโลหะนะครับวัสดุก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น โลหะ mild steel นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เราจะมาทดสอบว่าวัสดุ แต่ละตัวนั้นสามารถที่จะรับแรงบิดได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่าที่เราต้องการที่จะเอา คำนวณหาเรียกว่าค่า yield strength นะครับ ซึ่งค่า yield strength เนี่ยเราจะเอาไปใช้ในการออกแบบในวิชา การออกแบบเครื่องจักรกลจำได้ไหม yield strength yield strength จำได้ไหม นะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวกลับไปเรียนใหม่นะ อันนี้เป็นนักศึกษาหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ปีปีไหน ปีสามปีสามมาแนะนำตัวหน่อยสิ แนะนำตัวโชว์หน่อยชื่อ
สวัสดีครับ ผมนายธนาธรอิสาสาขาวิศวกรรมเครื่องกลครับ ชั้นปีที่สามครับ
อืมจบไหมสี่ปีคิดว่า
จบครับ
อ่ะ
ต้องจบครับ
มี มีมีมีตกติดค้างวิชาไหนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเออ อ่ะเดิน มาดูกันทีนี้ แลบนี้ <coughs> อย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นๆในหัวคลิปไปแล้วแหละนะครับว่าคือ แลบนี้ก็คือเป็นแลบ ทดสอบวัสดุ ซึ่งแลบทดสอบวัสดุนั้นเราก็จะมีหลายตัวนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์อภิชนก็ได้สอนอีกแลบหนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแลบทดสอบโดยแรงดึงนะครับ อันนี้เป็นแรงดึงนะครับ นี่ท่านอาจารย์ดรอภิชน <laughs> แล้วก็แลบ fatigue จะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ fatigue fatigue อ่าโอเค ส่วนของผมก็จะเป็นแลบ torsion ที่กำลังจะทำการทดสอบอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค มาดูกันนะครับ แท่งทดสอบเนี้ยชื่อภาษาอังกฤษเราเรียกว่าแท่ง specimen นะครับ แท่ง specimen แล้วก็วัสดุตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเหล็ก mild steel เหล็ก mild steel ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเหล็กทุกชนิดเนี่ยเขาจะได้รับการทดสอบมาหมดแหละนะครับ เขาจะมีใบ cert ออกมาให้ว่าค่า yield strength เท่าไหร่ ultimate strength เท่าไหร่ ค่า E เท่าไหร่นะครับ เขาจะมีมาให้หมดนะครับ แต่ว่าในหลักสูตรเราเนี่ยนะครับ สภาวิศวกรได้บังคับไว้ว่านะครับจะต้องมีแลบทดสอบวัสดุนะครับ เพราะงั้นพวกเราจะต้องรู้วิธีการว่าวัสดุเวลาเขาจะทดสอบหาค่า yield strength เนี่ยเขาทำยังไง โอเคไหม แล้วเมื่อรู้ yield strength ปุ๊บก็เอาไปใช้ในการออกแบบวิชา Machine Design หรือการออกแบบเครื่องจักรกล โอเคไหมครับ เข้าใจนะ โอเค แท่งทดสอบเนี้ยก็จะมีขนาดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงนี้ diameter ตรงนี้ หกมิลลิเมตร หกมิลลิเมตร ความยาวสัดส่วนตรงนี้คือ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ซึ่งนะครับสเปคก็จะมีอยู่ด้านหลังเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดูนะครับ ส่วนที่เป็นอลูมิเนียมก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็หก ความยาวตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า โอเคไหม โอเคนะ อ่ะมาเปิดตามคู่มือเลย ทีนี้อาจารย์จะพูดตามคู่มือนี้ไหน ของเราอยู่ไหน อ้าว
ครับ
เอาทำไมไม่ถ่ายมาสักคนอ่ะ แล้วคุณจะเห็นเหรอ ฮะ อ่ะไปหยิบไลฟ์สดมาถ่ายชัดๆเพราะวิธีการคำนวณคุณถ้าคุณจำไม่ได้คุณจะได้มาแกะในคลิปนี้เข้าใจใช่ไหม แลบคือแลบของอาจารย์เนี่ย ต้องนำเสนอนะครับนำเสนอให้อาจารย์ฟังว่าสิ่งนี้คุณก็ถอด
เอาถอด
โอ้ยลูกพี่เงือดไหล ก็ถอดออกสิเออเนี่ยเอาเสียบเข้าไป เอา ถือนี่ด้วย เอาใส่นี่
วันนี้เนี่ย
อ้าวมา ใกล้ๆดูครับดู อันนี้หน้านี้นะครับก็จะเป็น รายชื่อนะครับชื่ออุปกรณ์นะครับชื่ออุปกรณ์ของเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ชื่อว่า Torsion Testing Machine นะครับก็คือ Torsion แปลว่าการบิดนะครับ เราจะเอา แท่ง specimen หรือแท่งทดสอบเนี่ยเอามาบิดครับบิดบิดเสร็จแล้ว เขาทนไม่ได้เขาก็จะขาดออกจากกันอย่างนี้ครับ จะขาด จะขาดออกจากโอเคไหมฮะ อลูมิเนียมก็เหมือนกันครับโอเคโอเคเนาะอ่ามาดูทีนี้อุปกรณ์แต่ละตัวนั้นมีอะไรบ้างดูตัวแรกตัวนี้ อันนี้เรียกว่ากล่อง control นะครับกล่อง control กล่อง control นี้เอาไว้สำหรับทำอะไรนะครับ ตัวซ้ายมือสุดตรงนี้จะเขียนว่า torsion หน่วยตรงนี้จะเป็นนิวตัน นิวตันเมตรก็คือ แรงที่ใช้ในการบิดชิ้นทดสอบเราจะอ่านค่าจากตรงนี้โอเคไหม เสร็จแล้วตรงนี้จะเห็นว่า angle angle แปลว่ามุม หน่วยเป็นดีกรีคือองศาก็หมายความว่าเวลา ชิ้นทดสอบถูกแรงบิดไปนะครับ ส่วนที่มัน ชิ้นงานที่มันถูกบิดไปเนี่ย มีค่ามุมเท่ากับเท่าไหร่เราก็จะอ่านค่าจากตรงนี้โอเคไหมนะครับซึ่งในปุ่มนี้เราก็ถ้าสมมุติว่าค่าไม่เป็นศูนย์นี้เราก็ reset ครับ reset ให้เป็นศูนย์นี่ reset ให้เป็นศูนย์ โอเคไหมส่วนปุ่มตรงนี้ก็คือปรับ speed ครับปรับ speed ยังไงดู ตัวนั้น ถ้าอาจารย์อยากให้มันเร็ว ให้ช้า เห็นไหมนะครับปรับ speed แล้วทีนี้ในการทดสอบจะเห็นว่ามันจะมีหมุนอย่างนี้เรียกว่า ทวนเข็มนาฬิกาอันนี้ตามเข็มนาฬิกาโอเคไหมถ้าเราต้องการให้หมุนตามเข็มก็กดขึ้น ตามเข็มนาฬิกาโอเคนะ ทวนเข็มก็กดลง โอเคไหมอ่านค่ามุมที่มันถูกบิดไปอ่านจากตรงนี้ ถ้าไม่เป็นศูนย์ก็ reset ซะโอเคไหมครับ ทีนี้จะเห็นว่าเปิดไปครับตารางบันทึกผลการทดลอง อยู่ที่หน้า นี่ครับหน้านี้
นี่เลยเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เตรียมมาเพราะว่าเตรียมมา ต้อง
เห็นไหม
ไม่ให้ ไม่ให้ดั้งอาจจะต้องให้ภาษาอังกฤษ งั้นมันจะ
อ่าโอเคนะ
แต่เราจะต้องติดตั้งอุปกรณ์
เห็นว่าตารางที่
เป็น
ผลการทดลองก็จะประกอบไปด้วยช่องแรก
เครื่องมืออุปกรณ์กัลวานี เครื่องมือวัดละเอียดเนี่ยมันจะมีสามละเอียดเครื่อง
angle หน่วยเป็นดีกรีคือองศา
แล้วก็
นะ
เอ
ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ
เอ
เราอ่านค่ามาจากตรงนี้
เอก็คือวิธีเครื่องมือวัดละเอียด
โอเคไหม อ่านมาจากตรงนี้นะ
นะครับเครื่องเครื่องกล
ช่องต่อมาก็คืออะไร
ครับอันนี้ P E
torque torque ก็อ่านค่ามาจากตรงนี้
ค่าความละเอียดก็ คือมิลลิเมตรนะครับ
เห็นไหม
ในสเกลมันมีทั้งหมดร้อยสเกลในช่อง
โอเคเนาะ โอเคนะครับ จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยเหมือนกันหมดครับเป็น angle torque angle torque angle torque
เราได้เตรียมเอกสารมาด้วยไหม
แล้วทำไมมันมีหลายค่าคือ
ได้เตรียมได้เตรียมเอกสารทฤษฎีมาหรือยัง
จะอ่านค่าประมาณทุกๆที่มีการ
ยังไม่ได้เลยไม่มีอะไรเลย
บิดตัวไปหรือเปลี่ยนแปลงไปประมาณ ศูนย์จุดห้า ก็อ่านค่าไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆจะเห็นว่าไปถึงจุดสุดท้ายค่า torque จะเป็นอะไร เป็นศูนย์
อันนี้มันจะเป็นต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษ
อ้าว ลองตอบซิว่าทำไมถึงเป็นศูนย์
แต่
อ่า ชิ้นงานพอมันขาดออกจากกันอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์เอา ภาษาไทยมาให้ที่
ก็ไม่เกิดแรงโอเคไหมครับค่าก็จะเป็นศูนย์ละ
ที่หนึ่งที่สอง
โอเคนะอ่ากล่องนี้ทีนี้
ก็มันจะมีทฤษฎีที่เป็นภาษาไทย
วิธีการบันทึกอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นการบันทึกแบบอนาล็อก
แล้วก็แปลมาจากอังกฤษ นะทฤษฎีแปลมาจากอังกฤษ
เป็นการบันทึกแบบอนาล็อกก็คือจดเอาจดเอาจดเอา
หลักๆก็คือเพื่อที่จะหาหาค่า
อ่านค่าจดเอาอ่านค่าจดเอาโอเคไหม
ค่าความ แข็งแรงของวัสดุ
ทีนี้เราถ้าเราอยากได้ข้อมูลแบบนี้เป็นดิจิตอลดิจิตอลคือ
ค่าความแข็งของวัสดุที่เป็นวัสดุ
ก็ส่งข้อมูลลงเข้าคอมพิวเตอร์เลยก็ใช้ตัวนี้ครับแปลง
ซีเมนต์นะครับเหล็กกับซีเมนต์เนี่ยก็จะมีสามสาม
โอเคไหม ใช้ตัวนี้มาเสียบเอาสัญญาณมาเสียบเข้านี้แล้วเครื่องนี้มันจะแปลงค่าจากอนาล็อกนี้ไปเป็นดิจิตอลส่งเข้าคอมพิวเตอร์โอเคไหมครับเครื่องนี้คือเครื่องแปลง
สามคุณสมบัติด้วยกัน นี่หนึ่งนี้มาขึ้นมาอะไรนะ ขึ้นมา นะครับอันนี้
แต่ในที่นี้เราจะจดเอาโอเคนะ
เขาเรียกว่าเหล็ก เอส ซี
ทีนี้
สี่สิบห้า
ตัวแท่นนะครับตัวแท่นนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนส่วนอันอันนี้เราเรียกว่าส่วนหัวแล้วกันอันนี้ส่วนท้ายนะครับวิธีการจับอ่าอาจารย์จะทำให้ดู
สี่สิบห้า ซึ่งคุณสมบัติก็คือ S ก็คือย่อมาจาก steel สี่สิบห้าก็คือเปอร์เซ็นต์คาร์บอน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าในใน
วิธีการจับชิ้นงานตรงนี้เขาจะเป็นหัวหกเหลี่ยมเห็นไหมหกเหลี่ยมนะแล้วก็ใส่หกเหลี่ยมเข้าไป
ในชิ้นนี้ ก็คือว่าตัดออกมา ตัดออกมาชิ้นทั้งหมดกี่
ใส่หกเหลี่ยมเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็คลายล็อก
ที่เป็น มันจะมีคาร์บอนอยู่ทั้งหมด
คลายล็อกคลายล็อก
สี่สิบห้าส่วน
คลายล็อกคลายล็อกซะแล้วก็เลื่อนครับ
ที่เหลืออีก
เลื่อนเข้าไป
ห้าสิบห้าก็จะเป็น
เลื่อนเข้าไปโอเคเลื่อนเข้าไปให้แน่นอย่างนี้พอชนอย่างนี้ปุ๊บล็อกครับ
ดังนั้น มันจะมีความแข็งแรง แข็งแต่กรอบนะครับ
ล็อก
แล้วชิ้นต่อไปที่มันเป็นเหล็กไม้
ล็อกครับโอเคพอเราล็อกเสร็จก็เช็คดู
อ่านี่
โอเค นี่นะครับแล้วก็ทำการ reset
ไม่เหมือนกันนะอันนึงมันจะสีดำๆเหล็กไมเกลียวก็คือเหล็กหล่อที่มันเป็นเหล็ก
reset ให้เป็นศูนย์ reset ให้เป็นศูนย์โอเคพอเรา reset เสร็จปุ๊บอย่างนี้พร้อมแล้วนะครับ
เหล็กหล่อเหนียว
เราก็จะเปิดนะครับทีนี้อาจารย์จะทดสอบโดยให้หมุน
เหล็กหล่อเหนียวที่มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่น้อยกว่า
ทวนเข็มนาฬิกาก็คือกดลง
มันมีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่แต่ว่ามีน้อยกว่า
โอเคครับ speed ตรงนี้ความเร็วอาจารย์จะตั้งอยู่ประมาณสักเลขสี่
สี่สิบห้า มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอยู่ประมาณ
แล้วกันโอเคไหม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเปิดปุ๊บอ่ะโอเค
ใน มันจะเหนียวกว่า
เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอ่าประมาณนี้จะเห็นว่าตอนนี้
ค่า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
เราก็จะค่อยๆอ่านค่า
อลูมิเนียมนะครับ
torque
อลูมิเนียมอลูมิเนียมเนี่ยมันก็มีความแข็งในตัวของมันเหมือนกันแต่ว่าไม่มี
แรงบิด แล้วก็อ่าน เห็นไหมครับ อ่านอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆทุกๆที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ
ไม่มีค่า
ศูนย์จุดห้าองศา
เอส อีหรือค่า
โอเคไหมก็อ่านแล้วก็จด
พอเป็นเหล็ก
อ่านแล้วก็จดไปเงี้ยครับเรื่อยๆอ่านจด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 ไปเงี้ยเรื่อยๆจนสุดท้าย
ถ้าเหล็กมันไม่มีเอสมีค่าเค แอลอลูมิเนียม เอสอีคือเหล็กเนาะเหล็กอลูมิเนียมนะ
ชิ้นทดสอบจะขาด เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยว
การสอบเป็น
มันก็จะขาดออกนะครับ
แล้วตอนนี้
ถ้าเขา error กด reset ใหม่อ่ะ
วัสดุทั้งสามชนิดเนี้ยเขาจะเอาไปใช้กับเครื่องมือทางอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรเครื่องกลวัสดุฟันเฟืองลูกแหวนลูก หลายๆอย่างนะครับพวกน็อตพวกเกลียวพวกอะไรต่างๆก็จะผลิตมาจาก เอส เอ ห้า เขาก็จะศึกษาว่าค่าที่มันจะ ชนิดค่าของสมบัติชนิดไหนที่มันจะทนต่อแรงดึงได้มากที่สุด
โอเค มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆว่าเดี๋ยวชิ้นทดสอบก็จะขาดออกนะครับ
อันนี้คือ tensile tensile ของเราก็คือเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนขาดก็มาถ่ายดู
แรงดึง เป็นเหล็กคือ ยืดให้มันออก
เดี๋ยวก็จะขาดออก
ที่เราดึงให้ออกจากกันให้ให้มันขาดตรงนั้นเลยก่อนที่มันจะยืดให้ขาดมันจะเกิดการเปลี่ยนโครงสร้าง คำว่าเปลี่ยนโครงสร้างก็คือขอบ boundary ในในเนื้อโลหะมันเกิดอนุภาคของโมเลกุลของโลหะ
อ่าขาดแล้วอ่ามาถ่ายดูครับ
มันเกิดการเสียดสีกัน จนเกิดความร้อนนะครับพอเกิดความร้อนเสร็จปั๊บ
นี่ครับนี่คือขาดขาดแล้วตรงนี้
แล้วเหล็กโครงสร้างก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลง
เห็นไหมในคลิปเห็นไหม
พอจุดที่ผ่านไปที่
อ่าโอเคขาดพอขาดเสร็จแล้วจะเห็นว่าเนี่ยครับค่า
จากมันก็จะ
torque ก็จะไม่ขึ้นแล้วโอเคไหมฮะ
พอถึงจุด yield point มันก็คือจุดที่มันจะเกิดการแรงแล้วรูปร่างถาวร
พอขาดแล้วเราก็กด stop ได้เลย
ถ้าเราให้แรงเข้าไปอีก
แบบนี้ครับ
มันเกิดขาดจุดภาค
เห็นไหม อ่าเดี๋ยวมาลองดูอ่ามา
ขาดจุดภาคนั้นไปจะเกิดการเปลี่ยนโครงสร้างถาวรเลยมันจะไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้
คลาย คลายออกก่อนอ่า
มันก็เลยมันขาดนะครับเป็นโครงสร้างแบบถาวรหรือ plastic deforming พอมันขาดเสร็จปั๊บมันก็ เกิด ค่าความเค้นที่จุดสุดท้าย ดังนั้น
ดึงถอยออกไป
ในแลบนี้ก็จะหาศึกษาหาค่า
โอเค อ่า
แรงต่อพื้นที่นะครับมันก็คือค่า
อ่าอันนี้ลองเป็นอลูมิเนียม
stress stress ก็คือ tensile strength ว่าเกิดจากแรงดึงนะ ถ้าเกิด ก็เอาไว้
ดันเข้าไป
มาก มากก็ได้ก็จะเกิดการหัก
เอามาอีกเอามาอีกให้สุด
เขาเรียกว่า
สุดยังโอเคล็อกนี่
แรงเค้นความเสียหายนะครับหรือ stress strain นะครับ แล้วก็จะมีความเค้นเฉือนอีกทีซึ่งถ้าว่าเป็นความเค้นเฉือนเราต้องตั้งศูนย์มันเป็นแบบ
อ่ะมาที่ตรงนี้ กดปุ่ม reset
เรื่องศูนย์ก็คือแรงกับหน้าพื้นที่ต่อตัดพื้นที่หน้าตัดมันก็ต้องได้
reset โอเคอ่ะ กด start
คือเกิด
ลงด้านล่างของทวนเข็ม อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวมาดูทีนี้เขาก็จะบิดไปเรื่อยๆ
อันนี้คือทฤษฎี แต่หลักๆเราก็เอาพื้นที่ที่เรามีเอาพื้นที่พื้นที่ของโลหะชนิดนี้นะครับที่มันจะเราจะพิจารณาคือช่วงช่วงช่วงแท่งที่มันเป็น ช่วงที่เราบอกนะครับ diameter หกมิลลิเมตร หกมิลลิเมตรส่วนนี้หนึ่งเมตรก็เป็นความเร็วของเรา แล้วก็นะครับแรงที่ใส่เข้าไปก็คือแรงดึงแรงดึง จากข้างบน ว่า มันจะเกิดแรงเท่าไหร่ เราก็ขึ้นอยู่กับการ adjust แรงที่คือแม่แรงที่เราจะโยกนะครับ โดยเราเราโยกครั้งหนึ่งตัวเลขแรงมันก็จะขึ้นกิโลนิวตันที่หน้าจอ นะครับ ถ้า เรายังไม่เสียบปลั๊กมันก็จะไม่ขึ้น ดังนั้นเราก็จะต้องทดลองเสียบปลั๊กปลั๊กพ่วงออกมาด้านหลัง ประมาณ เพราะว่าปลั๊กตัวนี้ยังไม่ได้
อะไร
เติมเน็ตสองร้อยครับ
ฮะ ช่างมัน
แชร์แล้ว
ขาดเลยครับขาดดูอย่างนี้
แต่แบงค์ไม่มา
นี่ครับ จะขาดอย่างนี้เลย
ถามว่า ไม่มีครับ ผมใช้ไปดูที่ห้องอาจารย์ดาวครับ เพราะว่าเราต้องใช้ ปลั๊ก ไฟ
ขาดยังดูสิ
ส่วนใน
ดูใกล้ๆสิ
ลูกเล่นทฤษฎี
ขาดยัง
ถ้าเรา
อ่าขาดแล้วถ่ายให้เห็นหน่อย
ผ่านมาแล้วอาจารย์ทิ้งไว้เขาแล้ว
นี่ครับบริเวณที่ขาด
ว่า
โอเคจะเห็นว่าค่าก็จะเป็นศูนย์ครับค่า
มี
torque ก็จะเป็นศูนย์โอเคไหม นะครับแล้วก็ปิดมาปิดสวิตช์
มีปัญหา ด้าน
off เลย
เราต้องรายงาน
นี่อ่ะ โอเคครับถอดออกเลย
และสิ่งที่เราจะต้องจดบันทึกนะครับ ก็จะมี ตามตารางนะครับก็คือตามตารางนี้
โอเค
เราเรียกว่า
อ่ะ
Data Sheet
ทีนี้นะครับ
เครื่อง Universal Testing Machine ขนาด สามสิบ กิโลนิวตัน
ทีนี้พอเรา
S
ทำการทดลองแล้วเก็บข้อมูลอย่างนี้ได้แล้วนะครับได้แล้วได้แล้วนะครับโอเคไหม
Y ก็คือ ก็คือ
เข้าใจนะ
ที่เราจะทดสอบ
เสร็จแล้วทีนี้จะเห็นว่าถ้ามันเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยเราจะดู
เขาเรียกว่า tensile test
ไม่ออก เราจะดูไม่ออก
คือลักษณะการ
เราต้องเอาตัวเลขเนี้ยไปทำการพลอตกราฟโดยให้
ทดสอบจากแรงดึงนะครับ material ก็คือ
แกน
วัสดุที่จะใช้
ตรงนี้
ซึ่งมันจะมีอยู่สามสามชนิด
แกน y แกน y เป็นค่า torque แกน x เป็นค่ามุมบิดไป
ตารางแรกก็ใส่เข้าไปสมมติว่านี่เป็น เอสซีสี่ห้า
โอเคไหมครับ
เอส สี่ ห้า ซี ก็
อันนี้ก็คือวิธีการทำ
เอสสี่ ห้า ซี
แล้วนะเข้าใจนะครับพยายามถ่ายให้เห็นนะฮะ
S size diameter มิลลิเมตร
ป้อนตัวเลขพวกนี้ลงใน Excel
เป็นรูป diameter เป็น
โอเคเนาะ สองคอลัมน์ใส่เสร็จแล้วก็ทำการพลอตกราฟออกมา
สัญลักษณ์ diameter แล้วก็หกมม
พลอตกราฟออกมาปุ๊บเราจะได้กราฟนี้เลยครับ ค่า torque
อันนี้ก็คือ
แกน x นี่เป็น
ระยะที่มันยืด
ค่ามุมบิด
ที่เราจะพิจารณา
โอเคไหม นี่กราฟตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวนี้บอกอะไร
เราจะรู้ได้อย่างไรเราจะรู้ได้จาก
ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ torque สูงสุดก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเราไม่มีกล้องในชีตนี้
ตีไปยี่สิบสี่แล้วกันยี่สิบสี่นิวตันเมตรเนาะอ่ะแล้วก็ก็จะค่อยๆตกลง
เราต้องเอาแรงมา แต่บังเอิญว่าโชคดีที่ ไอ้ตัวเนี้ย
ตอนที่มันตกลงเนี่ยคือวัสดุเริ่มที่จะ
ชีตมันใต้ เราก็กดดูนะครับว่า
เสียรูปไปแล้ว จะขาดแล้วโอเคไหม
ขนาดมันเท่าไหร่
แต่นะครับกราฟตัวนี้ยังไม่ใช่
ดีที่อันนี้นะเพราะว่ามันนุ่ม
กราฟของ yield strength มาดูว่า yield strength ทำยังไงต่อนะครับ yield strength จะทำยังไงเปิดไปครับ เปิดไป
เท่ากันเลย
หน้านี้
นะ
ยี่สิบ
ขนาดไซส์เท่ากันเลยนะครับก็คือ มิเตอร์สองนิ้วเอ้ยสอง
นะครับเห็นไหม
มิลลิเมตรนะครับ ถ้าโดนถ้าโดน
ผลการทดลองนี้ก็เอาไปคีย์ลงใน Excel พอตออกมาเป็นกราฟเหมือนกัน
ระยะจาก
กราฟ torque กับมุมเหมือนกันโอเคไหมเสร็จแล้วทีนี้เราจะไปหา
คอข้อไปถึง ฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวานะครับ
yield strength หายังไงครับมาดู
ซ้ายถึงขวาเนี่ยเขาบอกว่าสี่มิล นั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าจริงๆคือจากเกลียวถึงเกลียว
อันนี้ก็คือ torque กับ มุมบิดเห็นไหมครับพอตลงไปปุ๊บจะเห็นว่า
มันก็คือเจ็ดสิบนะ
ถ่ายใกล้ๆนะจะเห็นว่า
นี้บวกสองอันนี้
กราฟช่วงนี้นะครับช่วงนี้
ไม่ใช่บวกสามอีกบวกสามอีก
เป็นเส้นตรงเห็นไหม
ก็เป็นหกสิบสี่ก็เป็นเจ็ดสิบใช่ไหม
เห็นไหมครับจำได้ไหมตอนที่เรียน
เจ็ดสิบบวกสองข้างแปดสิบเก้าสิบ
กลศาสตร์วัสดุหรือ Machine Design คำว่า elastic
ข้างละหนึ่งมิลเก้า
กับพลาสติกจำได้ไหม
ระยะ
ช่วงนี้วัสดุยังคงเป็นอะไร
ร้อยยี่สิบเกลียว
elastic คือหมายความว่า
เกลียว
เขายังไม่มีการเสียรูปคือเมื่อเอาแรงออกวัสดุจะ
เก้า เราก็จะเอาที่ตารางเนี้ยเอาไปใส่ในค่า P
ยังคงสภาพเดิม โอเคไหมครับกราฟตรงนี้ยังคงเป็นเส้นตรงอยู่
ก็คือค่าประมาณ
แต่จุดนี้จุดนี้จุดนี้คือจุดสุดท้ายเขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วพอเกินนี้ไปเห็นไหมพอหลังจากนี้ไปปุ๊บตรงนี้วัสดุจะเปลี่ยนจาก
เจ็ดสิบมิลลิเมตร มีคำถามอะไร เออได้ตั้งแต่
elastic ไปเป็นอะไร
จะทดสอบแล้วเหรอ
พลาสติกแล้วคือเขาเริ่มเสียรูปแล้วเสียรูปหมายความว่า
ไม่เป็นไร
พอแรงออกปุ๊บเขาไม่กลับมาเท่าเดิมแล้วไม่เท่าเดิม
เมื่อกี้ เอ่อ
โอเคไหมครับเพราะงั้นจุดนี้แหละครับเราจะเอาไปหา
ที่อาจจะให้
yield strength คือจุดสุดท้ายที่วัสดุ
อัศวินไปแล้วนะครับ ก็คือเวลาเราจะตรวจสอบข้อมูลแล้วเราใช้
ยังคงสภาพ อยู่ใน
วัด
สถานะ elastic อยู่โอเคไหมเอาจุดนี้ครับแล้วจุดนี้ค่าเท่าไหร่กลับมาดูตารางเราครับนี่
ใช่ใช่ที่เคยใส่
มุมบิดอยู่สิบสอง torque อยู่ที่ สิบจุดห้า โอเคไหม โอเคไหมครับอ่ายกข้อมูลชุดนี้ไป เอามาคำนวณครับคำนวณหา yield strength
ขึ้นนะอันนี้
คำนวณจากไหน ไปดูทฤษฎีครับไปดูทฤษฎี
ไอ้สิ่งที่เราจะจดจดแล้วก็รายงานอาจารย์ก็จะมีหนึ่งอย่างที่บอกว่าก็คือจะมีหน้าปก
ทฤษฎีไล่มาตั้งแต่
ครบเหมือนกับที่เราเคยจดมาแล้วนะครับคราวที่แล้วส่งมาอาจารย์ก็ตรวจตามองค์ประกอบของรูปเล่มไปแล้วถ้าครบก็จะได้เป็น
นี่เลยครับ
ส่วนตัวเลขข้อมูลนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย
ในกลุ่มหนึ่งหนึ่ง
ทฤษฎีพวกนี้มาจากในวิชากลศาสตร์วัสดุนะครับโอเคไหม
กลุ่มหนึ่ง ด้วยทีหนึ่งด้วยครับ ทั้งสามทีนี้ข้อมูลไม่เหมือนกัน
สมการพวกนี้มาจากกลศาสตร์วัสดุเลยเพราะงั้น
แต่ว่าในแลบนี้
ในแลบนี้อาจารย์ไม่ได้มีหน้าที่มา derive สมการพวกนี้
ตัวนี้ ข้อมูลเหมือนกันได้เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ให้พวกคุณดูถ้าจำไม่ได้กลับไปดูในกลศาสตร์วัสดุแต่แลบคือทำการทดลองเสร็จแล้วเอาผลจากการทดลองไปคำนวณดู
เพราะว่าชิ้นงานไม่เหมือนกัน ก็ T ก็ T สองใช่ไหม T สองแบบ
โอเคไหมครับอ่าเพราะงั้น
เหล็ก ห้า C T สองแบบหกคีบ T สองแบบ
หยิบสมการพวกนี้ไปคำนวณเลยครับ
เหล็กไม้สตีลนะครับ
ไปดึงสมการมาครับกลับไปที่หน้าการคำนวณเหมือนเดิม
ในตารางนี้ เดี๋ยวให้พวกเราไป
มาดูครับ
ไปหา
ช่องนี้เนี่ยวิธีการคำนวณ
อันนี้แหละอาจารย์ลงไปส่งไฟล์ที่เป็นภาษาไทย ตรงนี้ข้อมูลต่างๆอาจารย์บอกอัศวินไปแล้วเริ่มต้นส่วนข้อมูลตรงนี้ในในในช่องในตารางคือค่าอะไรบ้างที่เราต้อง ค่า elongation มิลลิเมตรคือค่าระยะยืดของเหล็กที่เราเพิ่มเติม
อ่าโอเคเนาะอ่ะเจอแล้วทีนี้จะเห็นว่านี่ครับ
เราจะรู้ได้ยังไง เรารู้ได้จาก ไอเราใช้วัสดุ
material ตรงนี้ก็คือชนิดของวัสดุอันนี้เป็น
อันนี้ก็คือวิธีการวัดระยะยืดของเหล็กนิดหนึ่งนะครับเวลา
brass แปลว่าทองเหลือง โอเคไหมครับ แล้วก็ angle คือมุม
เราจะ
สิบสอง
วัดเราต้องเซต
องศาเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ mark ไว้ให้
มันหมุนได้เนี่ยหมุนได้
เนี่ยครับ เห็นไหมมุมตรงนี้ สิบสององศา
เซตศูนย์ไว้นะครับ ให้มันยาวไป
แล้วก็ แรงบิดเท่าไหร่
ถ้าเราอยากรู้ว่ามัน
อืม สิบจุดห้าก็เอามา
ยืดเท่าไหร่เราต้อง
โอเคไหมครับเห็นไหม
กด
โอเคเนาะ โอเคนะ
ไปติดตั้ง
โอเคเนาะ
นาฬิกาวัด
เสร็จแล้วทีนี้ตัวต่อมา
ขาไปยืดไปยืดใส่
J
แท่นแท่นเหล็กไว้
อันนี้ไม่ใช่นักร้องค่ายแกรมมี่นะ
โดยให้ยุบยุบเข้าไปในระดับหนึ่ง
ค่า J ค่า J หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มาจากไหน อ่า เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก โอเคไหมครับ เดี๋ยวจะบอกมาจากไหน แล้วก็ L L ตัวนี้ก็คือความยาวที่อาจารย์พูดไปแล้วว่ามันยาวเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า
เลขศูนย์ให้มัน
R R ตรงนี้ไม่ใช่น้องของพ่อนะ R นี่คือรัศมีของตัว
แล้วถ้าเกิดว่าเรายกออกไปเท่าไหร่มันก็ มันก็จะยืดออกไป
แท่งทดสอบ
ที่เรา
diameter มันหกเพราะงั้นรัศมีคือ
แล้วก็วัดตาม รอบที่เรากำหนด
สาม โอเคเนาะ
โดยใช้เงื่อนไข
อ่า ทำการคำนวณ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
มาดูวิธีการคำนวณตัวแรกครับ shear stress
ห้ามิลลิเมตร ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เพิ่มขึ้นเยอะ
shear stress หายังไง ไปหยิบสมการเบอร์แปดมาครับ ไปดูซิสมการเบอร์แปด
ได้ไปยาว
นี่ครับ
เราอาจจะเพิ่มตารางก็ได้นะครับถ้าเราสะสมข้อมูลพอเรา
เห็นไหม เห็นไหม
แบ่งช่อง
สมการเบอร์แปดนะครับ
ช่องแรกตอนแรก
shear stress สามารถหาได้จากเอา torque คูณกับ
ต้องไปเขียนละไป
รัศมีหารด้วยค่า J
เพราะว่าเหล็กมัน
โอเคไหมครับ อ้าวแล้วค่า J ล่ะ
พอเป็นแล้วก็อาจจะเอาไป
หาตรงไหนจำได้ไหมใน Machine Design ที่อาจารย์บอกว่า
หรือถ้าใครไม่อยากเปลืองกระดาษตีเป็นสามช่องเลย
รูปทรงของวัสดุแต่ละชนิดนั้นจะมีค่า J ค่า
สามคอลัมน์หนึ่งสองสามเลย
moment of inertia
สองสาม
ไม่เหมือนกัน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า
โอเคไหมครับ เพราะงั้นรูปทรงกลมเนี้ยค่า J สามารถหาได้จากสมการด้านล่างนี้ครับคือเอาพาย
จะไปหมดที่ สามมิลลิเมตร สามมิลลิเมตร
คูณกับ
คำว่าสามมิลลิเมตรก็คือ
รัศมียกกำลังสี่หารด้วย
เข็มยาวเนี่ย
สอง
มัน
แทนค่าลงไปครับ เพราะงั้น
ครบหนึ่งรอบ
รัศมีตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้
เท่ากับหนึ่งมิล
สาม
ครบสองรอบคือสองมิล
โอเคไหมครับแทนสามแล้วยกกำลังสี่คูณกับพาย
ครบสามรอบคือสามมิล
หารด้วยสองออกมาเป็น J คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุด
เดี๋ยวพอไปได้ติดตั้งแล้วเราน่าจะเข้าใจ
หนึ่งสามโอเคไหมครับ โอเคนะ ค่า J นี้ใช้ค่านี้ตลอด
ตรงนี้ pressure
โอเคไหมครับ ยกเว้นว่าจะเปลี่ยน โอเคไหม
ตารางเป็นอันตัวนี้เราไม่ต้องจดเพราะว่า
โอเคเนาะเข้าใจนะค่า J ได้นะ
มันเป็นค่า
เสร็จแล้วทีนี้ torque ตรงนี้เอามาจากไหนก็ข้างบนเนี่ยครับเนี่ย
เราไม่ต้องมาจดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
torque ตรงนี้ torque
ศึกษาแรงดึงเท่านั้น
จากจุดนี้ก็คือ สิบจุดห้า
force ตัวนี้คือ force ค่า
ใช่ไหม ก็แทน สิบจุดห้า ลงไปหน่วยเป็นอะไร
ที่ตัวเลข จอ indicator
นิวตัน
มันบอกค่าอยู่แล้ว
เมตรทำให้เป็น
ก่อนที่เราจะ
อะไรครับ
จะจะเริ่มจดเนี่ยเราต้อง reset มันก่อนนะครับ
ทำให้เป็น
reset ก็คือ
มิลลิเมตร ก็คูณ
พายเอ พี
หนึ่งพันเข้าไปโอเคไหมครับ
กดหนึ่งครั้ง
หนึ่งเมตรมีพันมิลลิเมตร โอเคไหม
มันก็จะ reset
ก็คูณ หนึ่งพัน เข้าไปตรงนี้
นะ
จากนั้นรัศมีเมื่อกี้เท่าไหร่
ไอ้ตัวนี้เราก็ต้องไปคำนวณเอา
รัศมีเท่าไหร่
นะครับโดยเอาแรงหารด้วยพื้นที่นะ
สามก็คูณสามเข้าไป โอเคไหม
เห็นไหมเห็นหน่วยไหมหน่วยก็คือนิวตันตาราง
โอเคนะ จากนั้นค่า J เมื่อกี้นี้เราหาไว้แล้ว J เท่ากับเท่าไหร่
มิลลิเมตรยกกำลังสองก็คือตารางมิลลิเมตร
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม
ก็คือพื้นท
หน่วยเป็นมิลลิเมตรกำลังสี่โอเคไหมครับ มันก็จะตัดกันครับ
F ส่วน A นั่นเองนะครับคือ
ตัดกัน
F ส่วน A นั่น
ตัด ตัด ตรงนี้ก็จะเหลือออกมาเป็น
F มันจะมันจะแปรแปรตามจากค่า
ตารางเมตร จากตารางสองกำลังสี่
อ่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่าที่คำนวณที่ก็คือนิวตันเอ้ยไม่ใช่ค่าคำนวณ
ตัด ตัวที่หนึ่งตัดตัวที่สองก็เหลือกำลังเท่าไหร่สองโอเคไหมครับหน่วยก็เลยออกมาเป็นนิวตันต่อตารางมิลลิเมตร
ค่า A ค่า A ก็คือเอาพายส่วน
นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรมันคือ
สี่ b กำลังสอง
เมกะปาสคาล โอเคไหม
เพราะว่ามันเป็น
เพราะงั้นก็ได้ค่า shear มาเท่ากับ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุด
ค่าตัวโตใช่ไหมครับ พายส่วน สี่ b กำลังสองซึ่ง
แปด
b ของเราก็คือ diameter เท่าไหร่
โอเคไหมครับ อันนี้คือที่จุดนี้จุดเดียวนะครับ
หกมิลลิเมตร
จุดนี้จุดเดียวนะ
หกมิลลิเมตรยกกำลังสองส่วนคูณสี่ได้เท่าไหร่ก็
เนี่ย
เอาไว้เป็นค่า constant
เนี่ยที่จุดนี้จุดเดียว โอเคไหมครับ
คำนวณหาดูก่อนก็ได้
แต่จุดอื่นๆทำเหมือนกัน
แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ก็ต้องคำนวณหา
เพราะงั้น เราต้องไปสร้างสูตรขึ้นใน
ค่าเปอร์เซ็นต์ความ
Excel
เครียดของเหล็กก็คือเปอร์เซ็นต์ strain
แล้วให้ Excel นั้นมาดึงค่า
strain ก็คือค่าความเครียดที่
ตรงนี้เอาไปคำนวณ
ยืดขึ้น
โอเคไหมครับ
ตาม
เราก็จะได้ทุกๆจุดสมมุติว่าจุดนี้เมื่อกี้ได้ค่า
ระยะยืดที่เปลี่ยนไป
shear เท่าไหร่
นะครับ
shear stress เท่าไหร่ เอ้ย
ค่าความ
shear stress เท่ากับสองร้อยสี่สิบเจ็ดมันคือจุดนี้จุดเดียว
ที่เหล็กยืดออกไปศูนย์จุด
โอเคไหม
ศูนย์ห้า มิลลิเมตร
พอเลื่อนเป็นจุดต่อไปปุ๊บ
ก็เอา
ก็จะได้ค่า shear stress ใหม่ใช่ไหม
ค่าความ
ก็จะได้ทุกๆค่าลงมาลงมาลงมาอย่างนี้
ระยะยืดที่มัน
ลงมาอย่างนี้เรื่อยๆเสร็จแล้วก็
บวกไปก็คือจาก เมื่อกี้เหมือนเห็นค่า elongation เองก็คือ เจ็ดสิบมิลลิเมตรใช่ไหมครับเจ็ดสิบบวกศูนย์จุดศูนย์ห้า
นี่ครับเอามาพอตกราฟเห็นไหมครับ
ได้เท่าไหร่
กราฟตรงนี้คือ shear stress จุดเมื่อกี้คือจุดนี้
เจ็ด สิบจุดศูนย์ห้า ส่วนด้วย เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อย
จุดที่วัสดุยังคงเป็น
ค่าความเร็วที่เพิ่มขึ้น
elastic โอเคเนาะ แกน y นี่โอเคนะ มาดูแกน x ตรงนี้ทีนี้ shear จะโทรมา
เอ่อ
Lenovo มั้ง อ่ะต่อ
อันนี้เราไม่ต้อง
อ่ะ ต่อ
ค่า ฟอนต์นี่คือ
ต่อไป shear strain
stress นี่คือค่า
shear strain ไปยกมาครับ สมการไปเปิดไปดูที่สมการหมายเลขอะไร
เอาค่า
shear strain
A ก็คือคือ พายส่วนสี่ b กำลังสอง แล้วก็อันนี้ก็คือ
มันคือเมื่อกี้นี่ตรงนี้นี่ครับ shear strain โอเคไหม
อันนี้
เห็นเนาะ
อันนี้
strain สามารถหาได้จากเอามุมที่บิดไปคูณกับอะไรครับ
แล้วก็หารอันนี้เหมือนเดิม
d ส่วนสองนี่คือรัศมีคือ r โอเคไหมหารด้วยอะไร L นี่ครับสมการอยู่นี่โอเคไหมครับ
ห้ากิโลนิวตันมา
อ่ะ
B เท่ากับ สองจุดห้า กิโลนิวตัน area ก็คือพายส่วนสี่ b กำลังสองก็คือพายคูณหกยกกำลังสองส่วนด้วยสี่ก็จะเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดสองเจ็ด
ต่อต่อ
หรือจะเอา S ส่วน A ก็ได้
ได้แล้วครับสมการ
ค่าเดียวกันนั่นแหละนะครับ สองจุดห้า
R คือค่ารัศมีตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเท่ากับสาม
ด้วย เพราะว่ามันเป็นกิโลนิวตัน
โอเคเนาะ หลุดไหมอย่าให้หลุดนะ
คูณหนึ่งพัน
จากนั้นมุมตรงนี้ครับมุมที่มันบิดไปเซตาตรงนี้
ได้เท่ากับ
ค่าที่เราอ่านมาหน่อยมันเป็นอะไรครับ
stress เท่ากับ แปดแปดจุดสี่สาม
องศาอยู่ เราต้องเปลี่ยนจากองศาให้เป็นเรเดียนก่อน วิธีการเปลี่ยนก็คือคูณด้วยอะไร พายหารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคไหมครับ ก็เอา
ถ้าเราเอาใส่ไปใน Excel ก็ง่ายเลย
มุม สิบสอง องศาเนี่ยคูณด้วยค่าพายและหารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ
นี้ก็ดึงได้
ก็ออกมา ศูนย์จุดสองศูนย์เก้
แต่ว่าเรา เราต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ครบเด้
radius โอเคไหม โอเคเนาะแล้วก็มาแทนค่าลงไปครับ R ก็แทนด้วย
นี่ ไอ้อันนี้ไม่ต้องใส่อันนี้ไม่ต้องกรอกมีแต่อันนี้กับอันนี้
สามมิลลิเมตร ตรงนี้ก็แทนด้วย ศูนย์จุดสอง
แล้วก็ค่า
ศูนย์เก้ามิลลิเมตร
ที่เราจะใส่เข้าไป
เอ้ยโทษที radius โอเคไหม
แล้วก็
ความยาวเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ายาวเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า
พอดกราฟ
โอเคไหมครับ ก็แทนค่าได้เจ็ดสิบห้าก็จะได้ค่า strain ออกมาคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด โอเคไหมครับ โอเคนะ เอามาพอตครับ นี่เห็นไหมทีนี้แกน x ได้แล้วเห็นไหมครับ
เอาชิ้นแรกชิ้นแรกเลยครับ
โอเคไหมแกน x ทำเหมือนกันครับ ในตารางนี้ก็
ก่อนอื่นเราต้องเปิดวาล์วก่อนเปิดวาล์วให้มัน
คุณก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีก สองช่อง นอกจากช่องมุมบิดนิวตันก็จะมี stress กับ strain
เคลื่อน
แล้วให้มันสร้างสูตรขึ้นมาแล้วมันมาดึงค่าในสองช่องนี้โอเคไหมครับ
น้ำมันลงไปกับพื้น
เพื่อที่จะพอตกราฟตัวนี้ออกมา โอเคเนาะ
แล้วก็
เข้าใจเนาะ
ตั้ง
อ่า โอเค จากนั้นในรายการคำนวณตรงนี้จะเห็นว่าค่า G ค่า G สามารถหาได้จากเอาค่า shear stress หารด้วย
แต่วันนี้โยกได้ไหม
อ่า
รถออนนะเปิดออน
หารด้วย shear strain นะครับ ก็จะได้ค่า G ออกมา โอเคไหมครับ ซึ่งเอาสองตัวนี้แหละที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ย เอามาหารกัน
อ่ะโยกได้ไหมโยกได้
โอเคไหม เสร็จแล้วทีนี้มาดูว่าเราจะเร่งหายังไง เอาอีกแล้ว
เพราะว่ามันจะพอหมด
ต่อได้ อ่ะ โอเค อ่ะ ความยาวเมื่อกี้เนี่ย ยาวเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้าเนาะ เจ็ดสิบห้านะครับ เจ็ดสิบห้านี้เกิดค่า stress ไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย เราคำนวณไว้ ศูนย์จุด นี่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 ครับ มุมที่บิดไปตรงนี้ ศูนย์จุดเท่าไหร่
ไหนไม่รู้ล็อกได้บ้าง
ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า โอเคไหม อันนี้คือที่ความยาว L เท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า โอเคไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าอาจารย์ครับ แบ่งตัวนี้ออกเป็นสามส่วน เป็นสามส่วนคือส่วนละ ยี่สิบห้า จากนี้มาถึงนี่ ยี่สิบห้า ต่อไปอีก ยี่สิบห้า ต่อไปอีกก็กลายไปเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมฮะ อาจารย์จะแบ่งออกเป็นสามส่วน ก็เอามุมที่บิดไปทั้งหมดเนี่ย ศูนย์จุดสองศูนย์เก้า หารด้วยความยาวทั้งหมดคือเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า โอเคไหม เจ็ดสิบห้า มันจะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด ปัดไป เอ่อ ปัดไปก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเคไหมครับ นั่นหมายความว่าทุกๆ ยี่สิบห้า ความยาว ยี่สิบห้า มุมที่บิดไปคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเคไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นตลอดความยาว เจ็ดสิบห้า นี้ ก็ต้องบิดไปทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม โอเคไหม ดังนั้น yield stress หาอย่างนี้ครับ เวลาคุณทำนะครับ คุณพลอตขึ้นมาอีกกราฟหนึ่ง โดยปรับแกน x ตรงนี้ให้สเกลมันละเอียดครับ ให้มันละเอียดพอที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมื่อสักครู่เนี่ย โอเคไหม เนี่ย บริเวณนี้คือจุดที่ซูมตรงนี้ออกมา เสร็จแล้วเราก็จะเห็นกราฟที่เป็นเส้นตรงตรงนี้อย่างชัดเจนขึ้น เพราะเราขยายมันขึ้น โอเคไหมครับ จากนั้น offset ออกมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ลากขึ้นมาครับ ลากขึ้นมา มันจะมาตัด ตัดกราฟ ตรงนี้ตัดเสร็จอ่านค่าออกมาทางด้านซ้าย เพราะงั้น yield stress ของวัสดุนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคไหม โอเคไหม เข้าใจนะ โอเคนะ มีคำถามไหม ไม่มีนะ เข้าใจนะ เออ ต้องคำนวณได้นะ เพราะว่าต้องมา present ให้อาจารย์ฟัง โอเคไหมครับ อืมทำทั้งหมดก็คือ เนี่ยทำรายการคำนวณอย่างนี้แหละ ทำแค่แผ่นเดียว แต่ใน Excel คุณสร้างสูตรขึ้นมาทำมาให้ครบ โอเคไหมครับ แต่แสดงวิธีการคำนวณให้อาจารย์ดูเพื่อที่จะมานำเสนอให้อาจารย์ตรวจสอบให้ว่าสิ่งที่คุณเข้าใจนั้นมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนทำมาแค่จุดเดียว โอเคไหมจุดที่มันเป็น elastic จุดสุดท้ายอยู่ โอเคไหมครับ โอเคนะ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นการทดสอบหาประสิทธิภาพปั๊มถ่ายให้ดูหน่อยสินู่นนู่นนู่นเหลือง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 นะ เครื่องเหลืองนะอ่า นั่นแหละ ทดสอบหาประสิทธิภาพปั๊ม อ่ะ โอเค กด finish เลย
เปลี่ยนได้
Finish.